I'm feeling good right now, bartender. Can you refill my glass? Somehow I feel like this drink ain't gonna be as good as my last. Matter of fact, bring me that whole bottle. You can put it all on my tab. I'm so fucked up, can't drive. I'm gonna need you to call me a cab.
เอาล่ะสวัสดีครับ อยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดตัวรถแปลกๆอีกแล้ว อยู่กับ แต่ต้นคลิปก็เห็นแล้วเนาะใช่ไหม เหมือนเดิม นี่ไง กวางน้อยจากสุดกาด ไปดูกันเลย นี่เลยมาจากกับพี่กบยักษ์ นี่ Porsche Cayenne หรือ Porsche Cayenne ตัว E-Hybrid นะ สีเนี้ยไม่ค่อยจะมีในท้องตลาดให้เห็นเท่าไหร่ แล้วลายนี้ล้อลายนี้ก็ไม่ค่อยเห็นอีก คือตัวนี้เป็นตัว Lightweight Edition เอง เพราะ ตัวเนี้ย แต่สีตัวเนี้ย config เพิ่มนะ 600,000 กว่าบาท นี่ล้อลายนี้ มากับพร้อม Lightweight Edition นี่เลยต่างกับตัวธรรมดายังไง ปกติจะเป็นสีดำเอยหรือสีเดียวกับตัวรถนี่ ดูรอบรถดีกว่า ducktail ก็สีดำมาให้ โลโก้ Cayenne สีดำ Porsche Cayenne มามีมาหมด โดยรวมอ่ะ เอาจริงๆ ถ้าไม่ config เพิ่มหรือตัวธรรมดาเนี่ย ก็จะล้นๆเลยนะ เออ จริง คือคาร์บอนมีตรงไหนบ้างจะชี้ตามจุดให้ดูเลยไปพร้อมกันดีกว่า นี่ คาร์บอน นี่คาร์บอน อันนี้ดำเงา gloss black glossy black นี่ก็นี่แผงคาร์บอน นี่คือคาร์บอน คาร์บอน นี่ไฮไลท์ ปั้ง หลังคาคาร์บอนทั้งบาน ทั้งแผ่นยาวจนหัวจรดท้าย สุดจัด ถ้าไปทำเองอะผมว่าน่าจะมี หลักแสนหลักแสนก็ไม่รู้กี่แสนเหมือนกัน ไม่กล้าตีราคาเลย สีคันนี้เป็นสีGoodwood Green นะ Goodwood Green ตัวนี้คือพิเศษยังไง คือตัวนี้มันจะเป็น เธอถ้าดูในกล้องเนี่ย มันก็จะเป็นสีเขียวทึมๆ ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเวลาโดนแดดอ่ะ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งคือตัวไอ มันจะมี glitter หรือกากเพชรอยู่ข้างใน คืออารมณ์เหมือนเขียวมุกก็ได้ไหม ถ้าให้นึกภาพออกจะเป็นอารมณ์ถึงสีเขียวเขียวเกล็ด เขาเรียกว่าอะไรเกล็ดมุกๆอ่ะ แต่ถามว่าถ้าชอบทรงสปอร์ตจริงๆอ่ะสวยนะ กล้องรอบคันก็มีมาให้แล้ว แล้วยางอันล้ออันนี้คือพิเศษยังไง เบากว่าล้อเดิมแน่นอนการันตี นี่ เบาไม่เบาดูจากลาย ดูจากลายดิ เนี่ยยางขนาดด้านหลังเนี่ย ยางอยู่ที่ 31530 ZR 22โคตรใหญ่ ใหญ่มาก คือถ้าเทียบกับใส่แลมโบแล้วก็จะเป็นพวกอเวนทาดอร์พวกHuracan พวกนั้นไปทางแนวๆนั้นเลย แล้วยางหน้าล่ะเท่ากันไหมมาดูด้วยกัน ยางหน้าอยู่ที่ 28535 ZR 22 ขนาด 22 เท่ากันแต่ความกว้างไม่เท่ากัน ถามว่าลายนี้สวยมากเลย คือโชว์แบบปั๊มเบรกนี่ คาลิปเปอร์เบรกใหญ่ๆ สวยๆเลย ถ้าเอาไปอ่ะ ผมว่าถ้าจะเอาให้ลงตัวไปทำแค่สีคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดงอ่ะ ผมว่าสวยนะ เออ ตัดหรือไม่ก็สีเหลือง ไปดูข้างในดีกว่า เอ้ย ลืมพาไปดูเลยนี่ ประตูดูดแบบ soft close แวบ soft close ปิดเบาๆ เข้าแล้ว แล้วประตูปลดล็อกอะ4บานเหมือนกัน อันเนี้ย สมมุติอันนี้ผมปลดล็อกรถเอ้ยปลดล็อกอยู่นะ ยังไม่ได้ล็อกรถ ล็อกปั๊บ กระจกพับข้างออโต้ ปลดล็อกปั๊บ นี่นะ ไปดูข้างในดีกว่าแล้วดูมุมนี้ดิ เหมือนพานาเมล่าที่ผมถ่ายเมื่อวานไหม เหมือนคลิปก่อนไหมที่ผมถ่ายอ่ะ เหมือนกันเลย ยานแม่แต่ Cayenne อ่ะ มันมีเพิ่มตัวนี้มาให้ ผมว่าน่าจะแบบว่าเอาไว้จับกันเมื่อยป่ะ แล้วเบาะเนี่ยเบาะคู่หน้าไฟฟ้าปรับคู่หน้าเหมือนกันพร้อมเป็นบริษัทสี่ไอ้3จุด3ตำแหน่งมาให้ ปลดล็อกล็อกรถอยู่ที่แผงตรงนี้เลยข้างประตูจับ นี่กี่ทิศทางโอ้ เยอะกว่าพานาเมล่าอีก เนี่ยนับพร้อมกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16โอ้16ว้าว สุดยอดป่ะ ตั้งให้ดีกว่า พอประตูดูดนี่โอ้โห เงียบๆไม่ต้องปิดแรงให้สะเทือนหูเลยไม่ต้องปึ้งปัง นี่ มี blind spot มาให้อุ้ยเห็นปะวะ เดี๋ยวนะเอ้ยเนี่ยก่อนดู blind spot มาดูนี่ดีกว่า นี่ดูรถดู1 3 2 1สตาร์ท โอ้เงียบๆดูดิ สวยไม่ไหวคือเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปเลยคือตัวเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นไฮบริดอ่ะ คือไฮบริดอ่ะเห็นคันใหญ่ๆอ้วนๆอย่างเงี้ยแต่ครึ่งถังอ่ะ ในเกณฑ์น้ำมันที่บอกมันโชว์ว่าวิ่งได้น้ำมันเท่านี้ จะวิ่งได้อยู่266กิโล สวยจัด แล้วประหยัดด้วยแรงด้วยประหยัดด้วย นี่ พอมองออกมา blind spot ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มมาให้ตรงนี้ เห็นไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวแพนกล้องอีก นี่นะ ตัว blind spot จะอยู่ตรงนี้ นี่เลย นะข้างในดีกว่า คือไม่ต่างไม่มันเหมือนขี่ยานอะ คือถ้าคนเพิ่งมาปรับตัวใช้จากรถไฮบริดอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะก็อารมณ์เหมือนขับ Fortuner ที่เป็นไฮบริดอะโอเคแล้วทีนี้คาร์บอนอีกท่ามีอะไรบ้าง แผงประตูตรงเนี้ย แผงประตูคาร์บอน สวยแล้วมันไม่ใช่มีแค่แผงประตูอย่างเดียวคือแผงประตูเนี้ยคือพิเศษขึ้นมาแล้วคือจากเดิมก็เป็นพวก glossy black ธรรมดานั่นแหละแต่นี่ก็คือแซมคาร์บอนคือคาร์บอนแท้เข้ามาให้ดูลายดิ สวยมาก สี่บานนะบอกก่อน นี่แล้วดูตรงคอนโซลหน้าดิ นี่ก็คาร์บอน แต่พิเศษกว่านั้นคืออะไร อันเนี้ย ไม่ใช่พลาสติกคือมันไม่ใช่พลาสติกตั้งแต่ตัวไหนแล้วแหละแต่ว่าคือถ้าเป็นของพวก718อะไรเงี้ยจะเป็นออกไปทางยูริเทนมากกว่านะอันเนี้ยหนังแบบ soft touch แบบนี้ soft touch ทั้งแผงนะอันนี้ก็ soft อันนี้ก็ soft touch แต่หุ้มไม่ใช่ soft touch อันนี้จะเป็นหนังหุ้มพลาสติกอีกทีนึง soft เป็น soft อีก ดูดิ ยกบาน แต่ที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรรุ่นทั่วไปที่จะไม่ค่อยมีเลยคือเบาะเนี่ย เบาะหนัง Nappa เนี่ย แซมกับเบาะผ้าตัวนี้คือที่ทำเพราะอะไรถึงเป็นเบาะผ้าตัวนี้คือมันว่าคลาสสิกไหมคลาสสิกนะแต่อีกมุมหนึ่งที่ผมมองอ่ะมันให้สอดคล้องกับพวกลายคาร์บอนที่มันเสริมขึ้นมาให้ แต่ปกติแล้วอ่ะ คือหลังคาคาร์บอนเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์คือมันเบาด้วยเย็นด้วยแล้วคือมันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนเวลาแดดเผาเหมือนเผาหลังคาเหล็กใช่ป่ะ อันเนี้ยเย็นมากแล้วดูหลังคาดิ Alcantara หมดเลยทั้งแผ่น ตั้งแต่หัวไล่ไปข้างหลังเลย Alcantara ทั้งหมดเลย แผ่นหลังคามาแบบผืนเนี้ย แล้วก็ตัวที่พับกระจกแต่งหน้า ดูดิ Alcantara เหมือนกัน เหมือนจะ Alcantara ทีเดียวไว้ มันก็คือ Alcantara หรือหนังกลับอะไรถ้าเข้าใจง่ายก็คือหนังกลับ โอเค กระจกมีไฟ อันนี้มีไหมมีกระจกมีไฟ ไฟแสงสีขาวเหมือนกัน ปรับแล้วดูนี่แผงข้างบน ในเอกลักษณ์ของพวก Panamera พวก Macan พวก Cayenne เอยจะมาทางแบบทรงๆเนี้ย เหมือนยานนะ แล้วดูข้างหน้าดิ เอ้ย มีสีไฟสีเป็นไฟสีแดงด้วย เฮ้ยแต่ก็สวยนะ มันดูดุดุดีอะนี่ไฟสีแสงสีขาว กล้องวงรอบคันมีมาให้ นี่ เสร็จปุ๊บ อันนี้อ่ะอันนี้ก็ปิดเซ็นเซอร์ด้วยนี่ อันนี้ SOS เหมือนถ้าเป็นในตระกูลเบนซ์ก็จะเป็น SOS Me อ่ะ Mercedes Me อ่ะ นี่ ปักโลโก้มาให้อีกอุ้ยแต่นี้ชัดอะรู้สึกชัดกว่า รู้สึกชัดอะอันเนี้ย โอเคแต่วัสดุจับดีมากในนี้มีอะไร โอ้ มี wireless charger มาให้ แอบในนี้ชาร์จในนี้ได้เลย แล้วก็ USB-C อีก 2 ช่องตรงนี้ โอ้ มีไฟด้วย โอเค โอเคเลย อันนี้ไฟอีก 12 วัตต์ที่จุดบุหรี่ power outlet ช่องวางแก้วน้ำ2แก้ว เนี่ยที่จับ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเหมือนพักอย่างนี้หรือเปล่า เอาพักอย่างนี้เปล่า แล้วก็อันนี้ตัวเท้าเลยหรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้ ดันขึ้นมามั้ง แล้วดูเรือนไมล์ความพิเศษของเรือนไมล์เหมือน Panamera ทุกอย่างเลย แต่นี่คือเขาเรียกว่าอะไร ผมว่าพิเศษกว่า Panamera ตรงไหนรู้ป่ะ ตัวเนี้ย Seat Passenger เนี่ย คือจะได้บอกคนหลังว่าคนข้างหลังเนี่ย ขับไอ้ได้คาด belt อยู่ไหม เออ มันมีประโยชน์ตรงนี้ อ่ะนี่เลขไมล์ 2,604 กิโล ระบบไฮบริดตอนนี้เปิดไฮบริดอยู่รอบเครื่องยังไม่ติดเห็นป่ะ แต่ถ้าพอเราสลับเป็นSport Plus ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย 3 2 1 ปึ้ง สลับปุ้งติดเลยเห็นนะ เออ อันนี้น่าจะมีSport Response มาให้มีนี่ไงโอเคปิดก่อน เปลือง ปิดไปให้มีเหมือนเดิมจะเสียงดัง เนี่ย เราดูเรือนไมล์มันทำอะไรได้บ้างนะ ดูดิ Trip average speed อัตราความเร็วโดยเฉลี่ย fuel consumption มีให้ อันนี้ map แต่อันนี้ที่มัน map มันขึ้นอย่างนี้น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะในไทยยังไม่ได้รองรับหรือว่ายังไม่ได้อัพหรือเปล่า อาจจะใช่อาจจะเป็นไปได้ นี่กลับมาหน้านี่ Sport Chrono Lap Time Lapse มีมาให้เวลาอยู่ตรงนี้ วันที่เวลากี่โมงเท่าไหร่อะไร ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ที่ตอน5โมง53นี่ G sensor G force sensor มาให้มี boost assist ก็เหมือนอารมณ์เหมือนเราจับ EQ boost ปะ อันนี้ E อะไรเนี่ย E consumption เหรอ อ๋อ น่าจะเป็นแบบพวกอัตราการเฉลี่ยไออัตราการกินไฟหรือเปล่า ใช่ อาจจะใช่นะ นี่ NG4 ก็อาจจะเป็นแบบว่าถ้าตัวเนี้ยเราขับแล้วเรา เขาเรียกว่าอะไรเราผ่อนคันเร่งปล่อยออกไปเลยเนี่ย คืออาจจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรตัวล้อคู่หน้าเนี่ยจะ regen ตัวมอเตอร์เนี้ยครับเข้าแบตอีกทีหนึ่งตอนเราขับออกมาตัวนี้ก็จะใช้ตัวแบตตัวเนี้ยเสริมเข้าไปตัวมอเตอร์คู่หน้า แล้วพอเราผ่อนคันเร่งมันก็จะไป regen อีกทีหนึ่ง อ่าฮะ อันนี้ อาจจะเป็นแบบว่าพวก G sensor เหมือนกันแบบอารมณ์ รถยก หรือเราเวลากดเบรกหน้าทิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์บอกให้ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน G sensor เหมือนในโทรศัพท์เราอะเหมือนเขาเรียกว่าอะไร gyro อะเหมือนกัน มานี่ Tire Pressure เหมือนกันเหมือนกับ Panamera เลยก็คือ เราสามารถวัดได้ว่ายางลมแต่ละล้อแต่ละข้างเนี่ยมีแรงลมอยู่เท่าไหร่ นี่ก็กลับมาที่เดิมแล้ว แต่อันเนี้ยบอกอุณหภูมิครบมาก นี่อุณหภูมิ9นี่อุณหภูมิแรงดันน้ำมันเครื่องไออุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แรงดันน้ำมันเครื่องแบตอยู่เท่าไหร่ เนี่ยบอกครบหมดเลยเนี่ยผมชอบ คือ มันได้เปรียบตรงที่ว่า เออ มันละเอียดตรงนี้แหละ ที่ว่าแบบดูดิกล้องชัดกล้องชัด เอ้ย ชัดนะทำไปเล่น โทษที เห็นก็รถเขาเลี้ยวออกมาพอดี ให้ดู อันนี้ ฝั่งขวาเอ้ฝั่งซ้ายมีอะไรบ้าง อันนี้พวก AAC ก็อาจจะเป็นเหมือนระยะเรดาร์กะระยะด้านหน้า ไม่ยังไม่มีประกอบไทยต้องนำเข้าอย่างเดียว อันนี้ก็ เรียกอัตราความเร็วเฉลี่ยหรือเปล่า ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะ นี่ก็กลับมาที่เดิมแล้ว โอเค เราดูสภาพภายในโดยรวมทั้งหมด ใหม่มาก ๆ คือบอกเลยว่าใหม่มาก ๆ รถไม่กี่เดือนวิ่งแค่ 2,600 ไม่ต่างจากรถ test เลย เอ้ย นี่ ไม่รู้ว่า จะเห็นไหมนะ มี Head Up Display ด้วย เห็นไหมเห็นไหมลางๆแดงแดงแดงๆเนี่ยนี่ไง เจอแล้วโฟกัสติดแล้ว นี่คือ นี่ Head Up Display คือเราไม่จำเป็นจะต้องละสายตาลงจากพวงมาลัยไม่ต้องละสายตาจากถนนเลยคือ Head Up Display คือบอกละเอียดครบทุกอย่างไม่ก็กระทั่งความเร็ว หรือ speed limit ของที่เราตั้งไว้ อย่างเช่นเราตั้งที่ 80 มันก็จะขึ้นที่ 80 อันนี้ไม่มี cruise เอ้ยมี cruise control ให้ นี่นี่นี่มี cruise control ให้ น่าจะเป็น adaptive with low speed หรือเปล่า เพราะมันมีเรดาร์ด้านหน้าก้อนใหญ่ ๆ เลยอ่ะ อาจจะใช่นะ เพราะว่าอันเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันมีเรดาร์ อุ้ยผู้สังเกตมี ambient light สีแดงรอบข้างขอบประตูด้วย บ่งบอกเลยว่าสีแดงต้องแรง3เท่ารถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องแรง3เท่าแน่ๆ ช่องวางแก้วน้ำอุ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีบุกกำมะหยี่ให้ด้วยเอ้ยแต่ไม่ใช่กำมะหยี่ถูกๆเนี่ย จับ feel ดีมาก ตรงเนี้ย feel ขอบตรงเนี้ย ดีมากมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังดีกว่า Piano black ทั้งแผ่น ไล่ตั้งแต่เสา C ลากขึ้นมายันเสา A ข้างหน้าก็เป็น piano black จากถ้าเป็น Cayenne ธรรมดาก็จะเป็นเหมือน satin platinum หรือโครเมียมนะ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้ครับ มันให้ look สปอร์ตที่ว่าดูแพงแล้วดูหรู แต่ผมว่าโครเมียมก็ดี แต่รอยเยอะ แต่ถ้าเห็นง่ายกว่าสีดำก็จะเห็นง่ายกว่า มาดูข้างหลังดีกว่า สีที่นั่งแบบเอ้ยแอร์4โซนด้วย ว้าว ยอด ไปด้านข้างหลังกันดีกว่า แอร์4โซนปรับได้อิสระเลยซ้ายขวาเลยนะเนี่ยโห มี USB-C 2 ช่องมี power outlet ให้อีกช่องนึง โอ้นี่แต่ feel ดีนะ ดูดิ พอมองจากด้านหลังขึ้นไปข้างหน้านี่โอเคนะ อุ้ยตรงนี้ดีว่ะ มันสปอร์ตก็จริงอะ ตรงเนี้ยคือมันสปอร์ตก็จริงแต่หัวผมไม่ติด เหลือประมาณ กำปั้นหนึ่งพอดีกำปั้นหนึ่ง อันนี้ผมสูง171นะคือพอดีประมาณฝ่าหนึ่งกำปั้นหนึ่งพอดี ดูไฟดิ ค่อยๆ dim เฮ้ยแต่แบบนี้ดีผมชอบลักษณะนี้มันดูทำให้ดูแพงด้วยเราไม่ อันนี้สายตาด้วยนะผมว่า ดูดิตรงนี้มันก็มีกระจกมาให้มีเครื่องเสียงมาให้อีกตรงนี้แอบอยู่เห็นว่าลายรังผึ้งเนี่ยแอบอยู่ มีกระแผงคาร์บอนทั้งคันมี ambient light สีแดงมาให้อีกโอ้ไฟสองเท้านี่ไงนี่ มี ambient light สีแดงมาให้อีกว้าวสุดยอดไปเลยนี่ก็จะเป็นช่องวางของทั่วไปวางโทรศัพท์วางอะไรก็ได้เป๋าตรงเป๋าตังกุญแจ ที่วางโอ้ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำอุ้ย แบบนี้ดีเลยนะคนละฝั่งเลยคนละแขน คนนั่งฝั่งโน้นก็แขนหนึ่งคนนั่งฝั่งนี้ก็แขนหนึ่งแล้วตรงกลางก็แก้วน้ำคนละใบโอเค ดีดีดีผมชอบ ใหญ่ๆเงี้ยโอเคแล้วล็อกแบบนี้ด้วยนะมันไม่ตกตึกตักตึกตัก ข้างหลังก็เหมือนเบาะคู่หน้าเลยเหมือนกันเลยแต่รู้สึกว่าไอ้ข้างหลังตรงเนี้ย ที่ผมนั่งอยู่อ่ะ ยังอาจจะสู้ Panamera ไม่ได้แต่มันเหมาะกับเป็นรถที่เป็นรถครอบครัวนะ ที่แบบว่ารถครอบครัวแล้วพ่อบ้านก็อยากเป็นคนที่ความเป็นพ่อก็อยากซิ่งอ่ะสายเลือดมันแรงอ่ะ ต้องอันนี้แหละผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ แอร์ตรงนี้มีมาให้โอเคเลยตรงนี้มีแอร์มาให้นะ โอ้ ก็เย็นเย็นอยู่นะเย็นเย็นเย็น อันนี้ก็เย็นไฟแอร์เท้าไม่มีให้แต่แอร์แค่นี้ก็พอแล้วเหลือเฟือแล้วนี่ใส่อะไรได้บ้างช่องนี้ใส่อะไรได้บ้างอ๋อตันแค่ฝ่ามือแค่นี้ชนละ แค่ประมาณครึ่งนิ้วเดียวอันนี้น่าจะแบบใส่ของเล็กๆโทรศัพท์ตอนชาร์จแบตอ๋อโอเคนี่อะไรอ่ะ อ๋อที่ต่อจอเหมือน Panamera ตรงข้างหลังเหมือนต่อทีวีอ่ะ โอเคเลย ใช้ได้นะ นี่ดูดิ แต่ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่า Alcantara มันผมเข้าใจว่ามันอยู่แค่ตรงนี้ ที่ไหนได้มันสุดนี่เลย สุดตรงนั้นเลยแต่ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องเสียง อาจจะอารมณ์อาจจะเป็นเหมือนพวก ซับวูเฟอร์ไอ้สัตว์ซับวูเฟอร์อยู่ข้างล่าง โอ้ยแต่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะ ไม่รู้ว่ากี่ตำแหน่งอ๋อเบาะพับได้60 40เป็นรถพ่อบ้านที่ สปอร์ตก็ได้ รับลูกส่งลูกก็ได้ ไปเที่ยวไกลๆก็ไปมีประโยชน์ แล้วดูมุมจากมุมนี้ ผมว่าสวย ดูดิ อย่างมุมกลางสปอร์ตโคโนมีมาให้โอเคเลย นี่แล้วแอร์ผมชอบแอร์คือแอร์ตรงนี้มันเป่าครับมันเป่าเข้าลำตัวพอดีอ่ะไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรมันหักตรงเนี้ยมันหักได้ขึ้นแค่นี้แต่คือแค่เนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณช่วงแถวคอ ถ้าเราเอนไปก็จะอยู่ช่วงประมาณลำคอเรา เราปรับลงได้ โอเค แบบนี้ผมชอบอันเนี้ยถ้าให้คนนั่งตรงถ้าสมมุติถ้าตัวเนี้ยมีเบาะกลางที่เป็นเบาะ5ที่นั่งอ่ะ ไอ้ตรงกลางตัวเนี้ยก็จะเป่าถ้ามันจะต้องอะไรนะแชร์แล้วพื้นที่อ่ะให้กันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรสองขา มันจะเย็นนะแบบนั้นมันจะเย็นมากเลยเดี๋ยวนะอ๋อกระเป๋าจิงโจ้โอเคใช้ได้ ไปนั่งข้างหน้ากัน อ่ะอารมณ์เป็นแม่บ้านบ้างแม่บ้านนั่งข้างเอา นั่งเป็นแม่บ้านนั่งข้างบ้าง เข้ามา แต่รู้สึกว่าเวลานั่งรู้สึกว่าโอ้เขาเรียกความสูงมันจะพอๆกับ Fortuner แต่เตี้ยกว่ากันนิดเดียวความรู้สึกผมมันนิดเดียวมากๆเลย ถ้ามองจากมุมเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเตี้ยกันนิดเดียวมากๆเลย ดูจากช่องแอร์เอยอะไรเอยนี่ยิ่งเห็นชัดเลยคาร์บอนสีบานเห็นชัดเลย แล้วมองมุมเนี้ย สวยแล้วเบาะแล้วช่วงเบาะเนี่ยโอบกระชับดีมากช่วงปีกไหล่เราช่วงตรงหัว ช่วงตรงกลางระหว่างคอมันก็ดันดีอยู่นะ โอเคเลยผมชอบแบบนี้คือ มันรู้สึกว่ามันโอบกระชับดีอะเวลารถโยนรถอะไรเงี้ยมันไม่เลื่อน คิดดูดิว่าแอร์เย็นขนาดไหนไอ้น้ำขึ้นอ่ะอีกสตาร์ทแค่แป๊บเดียวเองเนี่ย แค่แป๊บเดียวเอง ดูดิ โอ้แต่ซอฟโอ้แต่อันนี้ก็ดีเนี่ยผมชอบแบบเนี้ย มันทำให้แบบว่ามันดูแพงดูมีอะไรแล้วเอ้ยแต่แผงประตูมีสองลำโพงเลยเหรอ ทีนี้เนี่ยจะเป็นพวกไอ้นี่เปล่าก็เรียกว่าอะไรเสียงกลาง middle หรืออะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นพวกซับวูเฟอร์หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นพวกเสียงแหลมโอ้ยโอเคกระจายเสียงดีอุ้ยเอ้า อันนี้ก็ Alcantara เหมือนกันนี่หว่า เพิ่งสังเกตเลย โอ้ตั้งแต่เสา A ยันเสา C เลยอ่ะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้เอ้ยเห็นอะไรไหมในพื้น แท้เด็กอันนี้ยังมีแสงอยู่มันเลยเห็นมันยังไม่ค่อยชัดนะ เราที่ไม่ค่อยมีแสงอ่ะโห อันนี้ดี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  มันเป็นเอกลักษณ์คือมันเป็นกิมมิคของเขาอ่ะแต่น่าใช้น่าใช้น่าใช้ แต่ราคาน่า ระบบเตะเปิด เอา นี่ไงช่องชาร์จแบต อ๋อแต่ชาร์จ DC แต่ชาร์จ AC ธรรมดาไม่ใช่ DC ไม่ใช่กระแสสลับเป็น AC ธรรมดาชาร์จแบตได้โอเคฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายชาร์จแบต แล้วฝั่งขวาล่ะ ฝั่งขวาก็จะเป็นฝาถังน้ำมัน เติมได้95 97 91ไม่ได้เลย คันนี้เป็นเบนซินนะ โอ้ มองมุมเนี้ยคือเบาะสวยอยู่เหมือนกันนะผมว่าสวยนะผมชอบคือตัวผ้าเนี่ยมันทำให้เราไม่ลื่นกับเบาะหนังอ่ะ มันทำให้เราอยู่แบบ อยู่กับตัวเบาะยึดกับตัวเบาะคือเขาเรียกว่าอะไรนะไม่โคลงเคงไม่หลุดไม่ย้วยไม่อะไรเลย ผมว่าโอเคนะเนี่ย ดูดิ แล้วอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเปิดไฟหมดจะเป็นสวยไหม อุ้ย โอเคนะเนี่ย คือแสงกระทบลงมาจากอะไรแต่ตอนนี้มันยังพอมีแสงอยู่มันเลยยังเห็นไม่ค่อยชัดเอามุมนี้ โอเคเลยไอ้ตรงนี้จากที่แต่ก่อนเมื่อกี้ที่ผมให้ดูมันเป็นสีแดงใช่ไหมอันนี้พอเราเปิดประตูหรือใช้ไฟใส่สีขาวเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวให้ตรงนี้ก็จะเป็นออกชมพูชมพูออกขาวๆขึ้นมาหน่อย โอเคกิมมิคของเขาน่าเล่นอยู่ ปะโอเค ไฟพอเปิดแล้วมันก็จะสว่างอยู่นะ ไฟ 4 point PDLS โอเคไฟ Full LED ด้วยไฟเลี้ยวอีกที่อยู่ฝั่งข้างหน้าจะอยู่ตรงนี้ทางเส้นนี้เลย เฮ้ยแต่มันก็ซ่อนโอเคนะสวยอยู่ว่าเรียบร้อยดีนะ PDLS สวยไฟ Full LED รอบคันพอเปิดไฟแล้วก็จะประมาณนี้ เส้นจะโหลดซ้ายจะโหลดขวาไปซ้ายเลยลูดยาวโลโก้พอสีดำโลโก้ Cayenne สีดำ โอ้โหสวยสวยสวยไม่ไหว ราคาสีก็600,000 กว่าบาท config เพิ่มอีกล้านกว่าบาท รวมๆกันประมาณ1.6 ล้านกว่า1.7 ล้าน รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ1.6 ล้านกว่า1.7 ล้าน คิดดูถ้าราคาตัวรถรวมดอกเบี้ยรวมทุกอย่างแล้วผมว่าน่าจะแพงเหมือนกันนะ แต่นี่ราคาพิเศษเลยจากก็ขายราคาตั้ง9 ล้าน 2แต่ขายแค่8 ล้าน 99จำ8,990,000 บาทถ้วนๆไม่บวกเพิ่มดอกเบี้ยผ่อนจบเท่านี้เลยเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลยโอเคบ๊ายบาย ก็ 70686737หรือติดต่อ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยหรืออีกเบอร์หนึ่ง06151 5253915นั่นเองนะจ๊ะหรือมาหาแจ็คได้ที่นี่เลย 4 King Luxury Car นั่นเองนะครับบ๊ายบายไปแล้ว